ผมนายสักกระกปิลการนาย
ประมาณวันที่ 17 18 19
80 พรรษา 12 สิงหา 2000 และในปีงบประมาณ 2557
ปอด ของโลกเรา ผ่านสิงหนคร ตั้ง
หลวงครับขอบคุณท่านผู้ในการโรงเรียนนะครับ
นะครับก็ถือว่าวันนี้เรา ท่าน เราอาจจะบอกว่าธรรมชาติ ก็ ย่างเข้าปี
ในกิจกรรมวันนี้
มนุษย์เราเนี่ยใช้ชีวิต และในขณะเดียวกันก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องการกัดเซาะชายฝั่ง และยังเป็น เกราะกำบัง นะครับเพื่อไม่ให้
พื้นที่ในตำบลดีหลวงนะครับ จะขึ้นเขียวชม และก็สิ่งเหล่านี้นำพามาด้วยโดย ปริ
เบียร์มันหนักหน่อย
นี้ก็ได้ก็เพิ่ม อาจจะ
ได้
ขอความ